สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำทุกคนมาเที่ยวทะเลสาบ Lago Maggiore นะคะ ทะเลสาบ Lago Maggiore ครอบคลุมพื้นที่ของสองประเทศนะคะ คือในฝั่งของอิตาลีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ทะเลสาบนี้นะคะใหญ่เป็นอันดับสองของอิตาลีนะคะ อยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาแอลป์ ถือว่าเป็นทะเลสาบที่สวยมากๆนะคะ อีกทะเลสาบหนึ่งนะคะ มีมุมสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะ น้ำในทะเลสาบใสแจ๋วมากทุกคน ดูสิ เห็นปลาชัดเจนมากเลย น่าตกปลาจริงๆเลยเนาะ
Give me ice cream. มาอิตาลีต้องกินไอศกรีม
มาเที่ยวอิตาลีนะคะ นอกจากกาแฟอร่อยและถูกแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือไอศกรีมค่ะทุกคน อร่อยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ เมืองนี้มีการจัดแสดงรูปภาพนะคะ อยู่ทั่วเมืองเลยค่ะ เดินทางกันต่อค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะไปอีกด้านหนึ่งนะคะของทะเลสาบ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองAronaนะคะ อิตาลีนะคะ มาพร้อมกับสายฝน
ฝนตกก็เลยวิวไม่ค่อยสวยเลยค่ะ น่าเสียดายจัง
ตรงนี้น่าจะเป็น shipyard นะคะ อู่ต่อเรือ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าก็ไม่หนาวเนาะ เย็นๆเฉยๆนะคะ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ ของเมืองArona Das ist Melone, der Gurke Melone. Bonjour. ว้าว นี่ที่เมืองนี้นะคะ เขามีตลาดนัดนะ แต่ว่าพวกเรามาช้านะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่า เขากำลังเก็บกันแล้วนะคะ ผักผลไม้ที่อิตาลีนี่โหสดๆสุดยอดเลย Und was ist das hier?
Oder Kürbis, lange Kürbis oder
Ja.
mit dieser Art.
ได้จริงๆนะคะ พวกเรามีนัดกับเพื่อนก็เลยไม่ได้ช้อปปิ้งเนาะ ผักผลไม้สดๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณ ดูดิ สุดยอดเลย
เมืองAronaนะคะ อยู่ริมทะเลสาบ Lago Maggiore นะคะ แต่เป็นส่วนท้ายของทะเลสาบค่ะ
ทะเลสาบ Noch einmal.
Lago Maggiore.
La Maggiore.
Nee.
Nee.
Lago
Lago
Maggiore.
Maggiore.
Ja.
พูดยาก <laughs> Lago Maggiore.
Lago
Lago
Maggiore.
Maggiore.
Arona นะคะ อยู่ห่างจากมิลานแค่ประมาณ 60 กิโลเองนะคะ นี่คือที่ว่าการจังหวัดนะคะ ไม่รู้จังหวัดหรืออำเภอแหละของเมืองArona เนาะ
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราจะเดินทางกันต่อค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย